ทค่ะ หนัง อันนี้สร้างเป็นกิโลแม่นบ่จ้ะได้โลโลนึงบ่จ้ะโลนึงค่ะแปดสิบบาทต้นลดให้นะคะเอาถุงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวไปแกง แกงใส่ผักชีเหล็ก เป็นตะอืดท้องดีเนาะน้ำจิ้มเอาวะเด้เพิ่นให้แล้ว ค่ะว้าวผลถุงบักใหญ่หนึงปะครับ มีฮอดหนังแห้งอะหนังแห้งขายจังไดนะจ้าโอ้มาละห้าสิบบาท มัดหนึงอันได้หลายปานใดนะจ๊ะฮอดเครื่องบ่เครื่องโลได้บ่จ๊ะมัด